รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันพระขึ้นแปดค่ำของเดือนสาม อากาศที่วัดหนาว อยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสก็มีความหนาวเย็น เป็นความหนาวที่ค่อนข้างมากในปีนี้นะ แล้วก็มีลม ลมคอยพัดให้ความเย็นนั้นกระจายอยู่เรื่อยๆ อันนี้คือสิ่งไม่เที่ยงสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง <coughs> จากสภาวะที่ มันมันมีการเกิดเมื่อสิ่งใดที่มีการเกิดมันก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจำเป็นที่จะต้องทราบ <coughs> ในเรื่องของ ความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเป็นไปได้ ในเรื่องของความเป็นไปไม่ได้มันมีอย่างนี้ <coughs> ด้วยเหตุด้วยผลอย่างนี้แหละ เราจึงจะชื่อว่าเป็นผู้ ที่ศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเข้าใจ ได้กล่าวไปแล้ว อยู่รอใคร แล้วก็เพื่ออะไรเราได้ทราบหมดไปแล้ว นี้การจะหมดห่วงหมดความคิดอะไรอื่นๆเราก็ต้องทราบชัดว่า สภาวะที่มันมีการเป็นเกิดขึ้นมันก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ไปข้างหน้าเรื่อยๆไม่มีที่จะถอยหลัง อายุหรือวันเดือนปีที่เราได้ถูกนับถูกจดว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็ไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้ถอยหลัง มันเหมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วก็คือผ่านไปเลย ชีวิตเราที่ได้ก็คือผ่านไปผ่านไป มีแต่จะหมดไปสิ้นไปแล้วก็เสื่อมไปนะ ในวันนี้ก็อยากจะพาท่านมาศึกษาอีกประเด็นหนึ่งเป็นหมวดธรรมที่ ฟังแล้วญาติโยมทั้งหลายคงจะหยุดความปรารถนาที่อยากจะไปเกิด เพราะว่า พระองค์ทรงตรัสในเรื่องนี้ว่าถึงแม้จะไปเกิดเป็นเทวดาก็ตาย ซึ่งแต่ก่อนเราอาจจะไม่รู้ว่าโอ้ยเราปรารถนามากจะไปเกิดเป็นเทวดา แต่เทวดาแต่ละชั้นมีการตายหมดเลยแต่เพียงแต่ว่า ชั้นแต่ละชั้นละชั้นอายุอาจจะยาวนานไม่เหมือนกัน อย่างยกตัวอย่างชั้นดาวดึงส์เนี่ย ชั้นที่ท้าวสกะอยู่เนี่ย วันคืนหนึ่งของเทวดาชั้นนี้เท่ากับร้อยปีของมนุษย์นะอายุเขายาวนานมาก แล้วเขาอยู่เทวดาบนนี้ทั้งหมด <coughs> สองร้อยปีทิพย์นะโอ้โหยาวนานมากนะ ก็เอาวันกับคืนหนึ่งไปหารไปคูณดูแล้วมันจะกี่ล้าน กี่ล้านล้านปีนะ แต่หมดบุญหมดวาสนาแล้วก็กลับมาสู่ภพ อาจจะไม่เที่ยงอาจจะไม่เป็นเทวดาอย่างเดิมจะไม่เป็นมนุษย์อย่างเดิมอาจจะเป็นอย่างอื่น ในเรื่องนี้พระองค์มีคำตอบ จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรม เล่มที่สิบเอ็ดได้ กล่าวไว้ประเด็นหนึ่งว่าความเป็นไปได้ยาก เราก็ลองมาคิดดูว่าพระองค์ทรงอุปมาว่ามันเป็นยากนะ หลายคนบอกโอ้ที่มีความคิดว่าเราเกิดเป็นเทวดาแล้วต้องกลับไปเป็นเทวดาอีกเป็นมนุษย์แล้วกลับไปเป็นมนุษย์อีกมันยาก นะ ในเรื่องนี้พระองค์ทรงตรัสแก่หมู่ภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วย ปลายเล็บนี้กับมหาปัตตภีนั้น ข้างไหนจะมากกว่ากันนะก็คือ เล็บที่ตัดตัดตัดเล็บเสมอเนื้อนะแล้วก็เอาจิ้มไปในดินแล้วก็บอกเนี่ยระหว่าง ขี้ดินที่ติดในเล็บกับดินที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน หมู่ภิกษุก็กราบทูลว่าที่อยู่ในเล็บของพระองค์มีน้อยที่อยู่พื้นดินมันมีมากนะ ข้อนี้แหละพระองค์ก็ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉะนั้นสัตว์ที่ จุติจากเทวดาไปแล้วจะกลับไปเกิดในหมู่เทวดามีน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้ว กลับไปเกิดในนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าภิกษุทั้งหลายข้อนั้นเพราะ ความที่สัตว์เหล่านั้นไม่เห็นอริยสัจสี่ นะทรงตรัสเรื่องนี้เป็นประเด็นที่เราต้องคิดละ โอ้ไปเกิดเป็นเทวดามีความสุข สบายอาหารก็เป็นทิพย์กายก็เป็นทิพย์นะสำเร็จแล้วด้วยใจ จะไปทางไหนจะมาทางไหนก็สำเร็จด้วยใจ แล้วอยู่ๆตายแล้ว มาตกนรกมันคุ้มกันเลยอย่างเงี้ย ทำไมพระเจ้าทรงทรงทราบเลยเรื่องนี้พระองค์ทรงเอาเรื่องนี้มาบอก กับพวกเราเพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่อจะได้หยุดความปรารถนาที่จะได้เกิด จุตินี่แปลว่าการตายนะแต่ภาษาไทยเราเดี๋ยวนี้เรามาใช้กัน ผิดนะฮะจุติขอให้ไปเกิดเห็นไหม จุติแปลว่าตายนะเนี่ยจุติจากเทวดาไปแล้วนะกลับมาเกิด เนี่ยกลับมาเกิดเกิดนี่ก็ใช่ว่าเกิดอะไรอุปาติอุปาทหรืออุบัติเนี่ยกลับมาเกิดนะไม่ใช่จุตินะ จุติแปลว่าตายเห็นไหมเราใช้ภาษาไทยว่าขอให้จุติจุติก็ขอให้ตายให้ตายนะ อันนี้ <coughs> พระองค์ก็ทรงตรัสว่ามันมีน้อยนะจะมาเกิดเป็นเทวดามีน้อยแล้วไปเป็นอย่างอื่นมีมากอย่างเงี้ย <coughs> ฉะนั้นเราทั้งหลายเพราะอะไรเพราะไม่รู้จักอริยสัจสี่ โอ้อริยสัจสี่มีความสำคัญมาก อริยสัจสี่คืออะไรคือเรื่องทุกข์ ประเด็นแรกเลยเอาทุกข์ก่อน เรื่องสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ เรื่องการดับของทุกข์และ หนทางดับไม่เหลือของทุกข์ นะฮะ <coughs> เรื่องทุกข์ก็มีเยอะมาก ทุกข์มีประมาณมากทุกข์มีประมาณน้อยทุกข์เร็วทุกข์ช้า ทุกข์อื่นๆเยอะแยะหมดเลย แต่รวมความแล้วทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นพระองค์ก็ทรงตรัสขมวดให้เราเข้าใจในบทที่เราทำวัดว่าการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การเจ็บเป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นนั่นเป็นทุกข์ ว่าโดยย่อแล้วการยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้านั่นแหละเป็นทุกข์ใช่ไหมเราเห็นเลยโอ้โหทุกข์นี่เป็นชุดเลย แต่เราก็บอกว่าสุขสุขสุขพญามารก็บอกว่านี่ต้องมาเกิดนะมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็มีความสุขนี่นะมีครอบมีครัวมีทรัพย์สมบัติมีอะไรต่างๆเป็นสุข แต่พญามารไม่ได้บอกว่าต้องตาย มองว่าเกิดอย่างเดียวใช่ไหม แต่พระเจ้าบอกเลยว่ามันจะต้องตายนะกับการเกิดใช่ไหม บอกให้เรารู้ทั้งสองทางเลยที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตาย ภิกษุทั้งหลายเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมีใช่ไหม ในปฏิจจสมุปบาท อันนี้เรื่องทุกข์ประเด็นแรก ทีนี้ถ้าเรารู้จักทุกข์แล้วนี่จะหยุดปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นภพนั่นภพนี่เป็นเทวดาก็ตาย มนุษย์ก็ตายสัตว์เดรัจฉานก็ตายเปรตวิสัยก็ตายมันเป็นอย่างนี้ไง อันนี้แหละพระเจ้าว่าสมณพราหมณ์บางพวกบอกการเกิดที่ได้ภพใหม่เนี่ยมันจะพ้นทุกข์นะ พระองค์ทรงตรัสว่าการเกิดที่ใดก็เป็นทุกข์ล่ำไปกับภพนั้นๆเห็นไหมฮะ พระองค์ทรงสอนให้เบื่อจากภพที่เราเกิด นะ นี่ประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งก็คือเหตุแห่งทุกข์ที่เรียกว่าสมุทัยคืออะไร เหตุแห่งทุกข์ของพระเจ้าคืออะไรตัณหา คือความอยากพระองค์ทรงตรัสว่าตัณหาคือตัวสร้างภพและตัณหานี่แหละเป็นผู้พาไปเกิดเห็นไหมตัวตัณหานี่ เป็นป้อมปราการใหญ่เลยเพราะมีความอยากแล้วไปเกิดเห็นไหมก็มีกามตัณหาตัณหาในกามภวตัณหาตัณหาในภพ วิภวตัณหาตัณหาที่จะออกจากภพ มันเป็นตัณหานี่เองทำให้มีภพเนี่ยคือที่เกิดเห็นไหมฮะนี่เหตุ แล้วการดับของภพมันมีไหมย่อมมีดับของตัณหามีไหมมีนะ การดับยังไงพระองค์ทรงตรัสว่าการดับของทุกข์การดับของ <coughs> เหตุเนี่ยเพราะความสลัดคืนความดับไม่เหลือของตัณหานั่นเองที่เรียกว่าการดับ เฮ้ยเราหมดอยากหมดคิดหมดอะไรแล้วมันก็ดับนะหยุดอย่างเงี้ย ความดับไม่เหลือของตัณหาหรือดับไม่เหลือของทุกข์นั้นย่อมมีเพราะ มรรคมีองค์แปดเลยเอาเรื่องสัมมาทิฏฐินะความเห็นชอบสัมมาวาจาการพูดชอบ สัมมากัมมันตะทำการงานชอบนะ ไปเรื่อยๆเลยมีทั้งหมดแปดข้ออันนี้แหละดับไม่เหลือของทุกข์เลยถ้าเดินตามมรรคนี้เห็นไหมฮะ นี่ที่เราไม่รู้จักอริยสัจสี่ทั้งสี่ข้อนี้เองเราจึง วนเวียนวนเวียนที่อยากจะเกิดปรารถนาที่จะเกิดแล้วก็ใช้คำนี่แหละพันผำเสริญอย่างดีโดยเฉพาะเวลา มีงานศพ นะคนที่รักมากพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เรารักมาก ก็พร่ำสรรเสริญเขียนบทเขียนกลอนขอให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายหรือให้สามีภรรยาบุตรรักหลานอะไรก็ว่าไป ให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์นี่แม้เราก็จะพร่ำสรรเสริญอย่างดี แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยพุทธเจ้าว่าเหมือนดินที่อยู่ปลายเล็บเลยมันน้อย ไปเป็นอย่างอื่นมันเยอะ ด้วยเหตุนี้แหละพระองค์ทรงบอกนี่อย่าประมาทนะให้ตั้งมั่นอยู่ในทานในศีลในภาวนา ให้ได้โสดาบันให้ได้เลยถ้าได้โสดาบันแล้วไม่ตกนรกไม่ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานและไม่ได้เป็นเปรตวิสัยอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะรู้กว่าเลิศกว่า เลิศกว่าเราทั้งหลายถูกเสี่ยมสอนให้ปรารถนาเป็นเทวดา หรือเป็นมนุษย์ ด้วยกันหรือเป็นอะไรไหนๆด้วยกันก็ตามแต่ในที่สุดในที่สุดเราก็ต้องตายอย่างเงี้ย พอตายแล้วจะไปเกิดเป็นนั่นเป็นนี่นะ อย่างพระองค์ทรงตรัสว่ามีชาติหนึ่งเนี่ย สมัยพระองค์เป็นพระโพธิสัตว์ ไปเกิดเป็นนกขี้ไถหรือนกมูลไถ ภาษาภาคกลางเรียกว่านกอะไรนกกระเด้าดิน นกกระเด้าดินตัวลายๆโยมเวลาเขาไถนาปุ๊บหรือไถที่ปุ๊บมันจะชอบลงมาไปกิน กินแมลงที่ ถูกคุ้ยขึ้นมาจากดินอย่างเงี้ย ในพระไตรปิฎกก็เรียกว่านกมูลไถนะ นกนี้ พ่อแม่ก็สั่งว่าลูกเอ๋ยลูกอย่าไปหากินนอกก้อนขี้ไถนะมันเป็นอันตราย นะถ้าลูกไม่เชื่อฟังลูกจะพบกับภัยและความตายนะ ก็มีนกตัวหนึ่งไม่เชื่อฟังในเรื่องบทนี้ก็พยายามหากินออกนอกก้นขี้ไถ ก็มีพญาเหยี่ยวตัวหนึ่งเนี่ยเหยี่ยวเนี่ยก็คือ <laughs> นก เหยี่ยวนกแร้งเนี่ยเห็นนกนี่แล้วก็ ปีลงมาจับเลย จับอยู่ในกรงเล็ก แล้วนกก็บ่นเพ้อว่านี่แหละเราไม่เชื่อพ่อไม่เชื่อมารดาบิดาสั่งสอนว่าอย่ากินอย่าหากินนอกก้อนขี้ไถ เรานี้พบกับความวิบัติเสียแล้วเพราะเราไม่เชื่อพ่อเชื่อแม่เราออกนอกก้อนขี้ไถ บ่นเพ้ออย่างนี้นกเหยี่ยวก็ได้ยิน ก็บอกโอ้ยมันจะจริงเหรอ นก มูลไถก็บอกจริงพ่อบอกว่าอย่าหนีก่อนจากก้อนขี้ไถนะ เหยี่ยวก็บอกเอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยที่เดิมนี่แหละให้ท่านอยู่ใกล้ก้อนขี้ไถยังไงก็ไม่หลุดพ้นจาก การที่เราจะจับท่านอย่างเงี้ย นกมูลไถอ่าท่านท่านต้องปล่อยเราไปเถอะเราจะใช้ ปฏิบัติตามคำที่พ่อเราบอกอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเหยี่ยวก็อ้าว เดี๋ยวจะปล่อยลงไปก็ไปปล่อยลงพอปล่อยลงแล้ว นกมูลไถก็ได้ก้อนขี้ไถที่หลบตัวพอเหมาะๆแล้วก็บอกว่า ไปยืนบนก้อนขี้ไถบอกลงมาเลย พ่อเหยี่ยวลงมาเลยนะ เหยี่ยวก็ปรีลงมาเลยนะ ด้วยความเร็วสูงด้วยความประมาทนะนกมูลไถก็ รู้ว่าเหยี่ยวปรีลงมาก็รีบหลบเข้าไปในก้อนขี้ไถนะ นกเหยี่ยวเบรกไม่ทันแล้วก็นี่นะก็อกอกไปกระแทกก้อนขี้ไถตายเห็นไหม พระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละเพราะเราไม่เชื่อพ่อแม่ไม่เชื่อ ผู้รู้ทั้งหลายบอกเราทั้งหลายว่าควรทำอย่างนี้แล้วไปอย่างนี้ ไม่ควรทำอย่างนี้ ควรจะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย เนี่ยเราทั้งหลายปรารถนาเกิดแต่ไม่ไม่กลัวตาย แต่กลัวตาย ไม่อยากเกิด มันเป็นไปไม่ได้หรอกพระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเรา ไม่กลัวตายแต่อยากเกิด มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อไรก็ตามเราอยากเกิดก็คือเราอยากตายด้วยอย่างเงี้ย นั่นในโลกเนี้ยพระองค์ทรงตรัสมนุษย์ไปจนถึงเทวดาพระองค์ทรงเรียกว่าสัตว์หมดเลย ในความหมายคำว่าสัตว์แปลว่า ผู้ติดแล้วคล้องแล้วใน ฉันทะราคะนันทิตัณหาและอุปทานพระองค์ทรงเรียกว่าสัตว์กลุ่มใดก็ตามที่ยังอยู่ในกลุ่มนี้อยู่พระองค์ทรงเรียกว่าสัตว์นะฮะ พระองค์ทรงใช้คำว่าสัตว์ สัตว์โลกสัตว์โลกสัตว์ทั้งหลายอย่างเงี้ย อันนี้ก็อยากจะฝากให้โยมทั้งหลายได้ทราบได้เข้าใจเพราะประเด็นอย่างนี้อาตมาว่า เป็นเรื่องที่มีประโยชน์เพราะเมื่อเราฟังแล้วเราก็จะเริ่มเข้าใจหยุดที่จะไปเที่ยวปรารถนา ที่จะไปเกิดเป็นนู่นเป็นนี่ทำยังไงพระองค์ทรงตรัสว่าให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ จะหยุดปรารถนาแล้วอีกอย่างอายุเราก็มากขึ้นแก่แล้วแขนขาตาพร่าตามัวผมงอกอะไรมันก็จะบอกเราหมดอะโอ้ถึงเวลาแล้วนะ สมัยก่อนโยม พระเจ้าพรหมทัต สมัยยุคต้นๆของการเกิดของมนุษย์เนี่ยอายุก่อนๆนี่มีอายุ แปดหมื่น ปี แล้วพระเจ้าพรหมทัตนี่จะรักษาศีลอย่างดี ศีลทั้งห้าข้อยังมีครบเนี่ย แต่ต่อมาศีลมันขาดทั้งห้าข้อเนี่ยมันไม่ครบ เมื่อศีลไม่ไม่ครบห้าข้อมนุษย์ก็อายุสั้นลงสั้นลงใช่ไหม พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยอายุ แปดหมื่น ปีก็ สั่งกับช่างกระบกว่าเมื่อไรก็ตามท่านเห็นผมเรางอกจงบอกเรานะ พอพระเจ้าพรหมทัตอยู่มาได้ สี่หมื่น ปีผมงอก หนึ่งเส้น ราชบุรุษเอ่อนายช่างกนบกเห็นก็กราบทูลว่านี่แหละพระองค์ผมงอกหนึ่งเส้นแล้วนะ พระเจ้าพรหมทัตอู้ความตายมาเยือนเราแล้ว นะความตายมาเยือนเราแล้วช่างกนบกอ้าวถอนงอกเราออกมาถอนออกมาแล้วก็ ประชุมเลยเรียกลูกหลานมอบทรัพย์สมบัติมอบบ้านสวยให้ช่างกนบก แต่งตั้งลูกให้มาเป็นพระราชาแทนแล้วพระองค์ก็จะออกไป เป็นฤาษีไปปฏิบัติเพื่อแสวงหาโมกขธรรมแม้สมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้ แต่สมัยนี้โยมผมงอกจนเต็มหัวก็ยังไม่คิดจะละจะออกจากทุกข์ที่เกิดขึ้นในราชสมบัติหรือสมบัติของตัวเองเห็นไหม เดี๋ยวก็พอใจกับบ้านนั่นแหละบ้านเก่าๆหรือบ้านที่ดียังไงก็ตามบ้านนั้นก็เก่าหมดอะนะจน เนี่ยเราไม่เราเราพอใจในภพพอใจที่เป็นอยู่อย่างเงี้ย อันนี้แหละพระองค์ทรงเรียกว่าสังโยชน์ หรือเครื่องพอใจเครื่องร้อยลัด นะมันออกไปยากจนขนาดที่พระองค์ทรงอุปมาว่า ไม่ใช่อุปมาเรื่องจริงเนี่ยเขาบอกมีบุรุษผู้หนึ่งเนี่ยมีภรรยาเป็นคนขี้โรคป่วยกระเสาะกระแสะ แล้วตัวเองก็แก่แล้วภรรยาก็แก่แล้วก็ขี้โรค มีบ้านก็เป็นกระต๊อบเหมือนศาลเจ้าเล็กๆนี่แหละ มีแต่หลังคาฝาผนังไม่มีเวลาจะกินข้าวอีกาก็มาแย่งกินนะ แต่บุรุษนี้ก็ยังรักผูกพันภรรยาขี้โรคและยังรักผูกพันในกระต๊อบเล็กๆของตัวเอง นี่เห็นไหมความความพอใจเห็นไหมไม่ต้องมากคนถูกตัดแข้งตัดขาก็ยังพอใจที่จะมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมันมัน เราไม่เห็นว่าการเกิดเป็นทุกข์เพราะเราเกิดมาแล้วเนี่ยจะถูกตัดแข้งตัดขาถูกเป็นโรคนั่นโรคนี่มันเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ เพราะเราไม่รู้จักความจริงเราจึงท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏอย่างหาที่สุดไม่ได้เลย นั่นก็ฝากญาติโยมให้เข้าใจ เราจะได้อะไรก็จะได้ละ ความหน่ายความคลายหันมาสมาทานศีลหันมาสมา นั่งสมาธิหันมาจัดการทรัพย์สมบัติมรดกที่มี แบ่งให้ลูกให้หลานและพอที่จะดำรงชีพอยู่ได้ ก็ กันไว้ นะ เนี่ยหาโมกขธรรมเนี่ยอยู่กับบ้านก็ได้หรือมีโอกาสไปศึกษาถ้าเรายังไม่เข้มแข็งพอก็ไปศึกษากับครูบาอาจารย์หรือไปไม่ได้ก็เปิด YouTube นี่ภาคปฏิบัติมีทุกเวอร์ชั่นเลย สำนักนั่นสำนักนี่มีหมดเลยนะโยมก็ไปศึกษาแล้วก็ลองปฏิบัติตาม หลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้ยากจนที่เราปุถุชนทั้งหลายจะเข้าใจไม่ได้ เพราะพระองค์ทรงสอนตาหูจมูกลิ้นกายใจและทรงสอนทุกที่เรามีนี่แหละ ทุกที่เรามีจากทุกที่เรามีการเกิดการแก่การเจ็บการตายเนี่ยมันมันเป็นทุกข์ของ ปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นธรรมที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เราทุกคนเดียวแต่สรรพสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นมานี่มันมี เป็นทุกข์อย่างนี้เนี่ย บ้านก็ทุกข์รถก็ทุกข์นะเลือกสวนไร่นาก็ทุกข์ต้นไม้ก็ทุกข์สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาก็เป็นทุกข์หมดเพราะว่า มันทนในสภาพเดิมไม่ได้ต้องเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นโยมก็เห็นสุนัขแก่ไก่แก่วัวแก่ควายแก่ช้างแก่มันก็เป็นอย่างเรานั่นแหละที่มันแก่ว่ามันเป็นไปข้างหน้ามันไม่เที่ยงอย่างเงี้ย ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าใจ นั้นทำยังไงให้หยุดภพหยุดชาติแล้วใช้ภาษาให้ถูกต้องจุติแปลว่าการตาย ไม่ต้องไปขอให้เขาจุติอีกเขาตายอยู่แล้วก็ไม่ต้องขอให้ไปจุติอีกนะ พ่อก็ตายแล้วขอให้พ่อไปจุติบนสวรรค์อีกไม่ต้องหรอกเพราะว่าจุติแปลว่าการตายการมรณะ พระองค์ทรงตรัสการตายมีเยอะแยะหมด การตายการทำการละ การ แตกขัดแตกการแตกสลายของธาตุสี่ นะการ อะไร การจุติ การเคลื่อน นะ มันเคลื่อนจากฐานไปแล้วไม่อยู่แล้วพวกเนี้ย การเสื่อมไปอันเนี้ยมันเป็นความแก่ความเจ็บความตายอย่างเนี้ย นั้นก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจฟังไปเรื่อยๆแล้ว รวมความแล้วก็กลับมาฝึกตนเองนั่นแหละ ฝึกให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกอย่าไปมัวเพลิดเพลินอะไรนักหนาทิ้งไปบ้าง วันหนึ่งให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกสักสามครั้งครั้งละ หนึ่งนาทีหรือครึ่งนาทีโอ้เป็นบุญแล้วนะ โยมทำไปเรื่อยๆ และในที่สุดโยมจะหน่ายจากทุกข์หน่ายจากการเกิด และจะพ้นจากความเกิดทั้งหลายทั้งปวงได้ วันนี้ก็มีขึ้นมาทั้งหมดเก้าท่านด้วยกันในท่ามกลางอากาศหนาวเย็น สิบสี่ องศานี่หนาวเย็นนะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญในธรรมและวันนี้ก็เชิญชวนถ้ามีโอกาส ไปทำบุญไปให้ทาน ที่วัดหรือที่สถานที่ต่างๆที่ใกล้บ้านของตนเองหรือถ้าไม่มี ก็นั่งสมาธิ ก็จะเป็นบุญเหมือนกัน ก็ขอโมทนาขอเจริญพร